ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย <c oughs> และบรรดุแมะบรรดาลูกหลานเล็กๆที่รักวันนี้ก็คงจะมาพบกันในเรื่องของพระมหาชนกตามเดิมเพราะว่ายังไม่ได้จบวันที่แล้วมาได้กล่าวมาจบลงตอนที่พระมหาชนกมาครองราชแล้ว ทรงตั้งโรงทานขั้นหกแห่งคือกลางพระนครหนึ่งแห่งที่ประตูพระนครประตูละหนึ่งแห่งเป็นสี่แห่งรวมทั้งห้าแห่งด้วยกันแล้วก็ข้างประตูพระเจยาวางอีกหนึ่งแห่งทรงบริจาคทานเป็น,ป,นประจำไม่โปรดเชิญให้ประมารดาและบรโรหิตตาจารย์มาจากจำปาณน,นาคร ทรงอุปถัมภ์บำรุงท่านสองให้มีความสุขความสบายตลอดมาทั้งนี้ก็เพระอาศัยว่าท่านมีความกตัญญูกตเวทีตมารดาและก็ทั้งครูาอาจารย์ที่ให้ความรู้ฉะนั้นในตอนนี้อยากจะคุยกับลูกหลานที่รักว่าความจริงบิดามารดาของเรานี่มีความจำเป็นอย่างยิ่ง ให้ลูกหลานทั้งชายทั้งหญิงควรจะตั้งไว้ในความกตัญญูรู้คุณท่านจงอย่าเอาอย่างบุคคลเลวๆที่เขาคิดว่าพ่อแม่ไม่ได้ตั้งใจให้เกิดแล้วเขาก็เกิดมาเองแต่ใน,นเมื่อพ่อแม่ไม่ตั้งใจให้เกิดเขาเกิดมาเองนี่สนแสดงว่าเขาก็เลวเต็มที เพระนั้นว่าเรื่องนี้เราไม่ต้องคิดคิดที่เพีงว่าเมื่อเราเกิดมาแล้วท่านมีความดีกับเราอย่างไหนบ้างหนึ่งขณะที่เราอยู่ในท้องถ้าเราท่านไม่หวังดีกับเรากิงของร้อนจัดเผ็ดจัดเค็มจัดเราทนไม่ไหวเราก็ตายตั้งแต่อยู่ในท้องประการที่สองถ้าไม่หวังดีกับเราไม่รักเราเมื่อเราเกิดมาแล้วเราท่านทิ้งไว้ ไม่ให้น้ำนมแกเรากินเราก็ตายตั้งแต่ยังเล็กเรื่อการต่อมาเราโตขึ้นถ้าหากว่าท่านไม่รักเราท่านไม่ให้วิชาความรู้ไม่เ,เงินไปโรงเรียนไม่ผ้าหนุ่มผ้าหม่มเราจะเอาที่ไหนที่ท่านทำแบบนี้เพราะท่านมีความรักความหวังดีกับเรา ฉะนั้นความดีของพ่อแม่พ่อแม่จะมีฐานะเป็นยังไงก็ช่างข้ลูกหลานที่รักจงตั้งไว้ในความกตัญญูรู้คุณท่าน,านจึงจะเป็นคนดีสมเด็จพระนาสีบรมมาสสันดาสมาสัพพุทธเจ้าสรงตรัสว่านิมิตตังสารูปานังกตัญญูกะตะเวทิตา บุคคลใดมีความกตัญญูรู้คุณบิดามารดาแล้วเชื่อฟังคำสั่งสอนของท่านปฏิบัติตามคำแนะนำของท่านแท่งกล่าวว่าบุคคลนั้นเป็นคนดีขอลูกหลานที่รักกำลังฟังอยู่นี้จงทำตนเหมือนกับพระมาหาชนกที่มีความกตัญญูรู้คุณกับนายบิดามารดาและครูบาอาจารย์ของท่าน ลูกหลานทุกคนจะเป็นคนดีต่อที่นี้ไปก็ขอกล่าวเรื่องราวต่อไปต่อจากเมื่อวานนี้เป็นอันว่าเมื่อพระมหาชนกได้ครองเมืองแล้วทรงตั้งทานลงทานไว้หกแห่งมรดาชาวเมืองมิตรลาเมื่อได้ทราบว่าพระมหาชนกขึ้นครองราชสมบัติคือเป็นพระราชาโอหม่นี้ เป็นพระราชโอรสของพระเจ้าอาริ t h คือก็เป็นลูกของพระราชาองค์ก่อนเองต่างคนต่างคนดีใจนำเครื่องบรรณาการมาถวายเป็นมากจัดการสมโพธ์มีมโหสพในพระนครได้ช่วยกันตกแต่งพระราชนิเวศห้อยฟงบุปผามาลัย จัดน้ำอาหารใส่ภาชนะเงินภาชนะทองคำนำขึ้นน้อมกล้าวถวายเป็นราชบรรณาการผู้เฝ้าเฝ้าได้ประจำอยู่ตามที่พระรัมที่จัดไว้บรรดาอมมาตร,ราชสาวกอยู่พระาำหนึ่งนางสนมกำนันเฝ้าอยู่พระาำหนึ่ง บรรดาประชาชนเฝ้าอยู่รอบๆพรามสาธิยายมนอำนวยความสวัสดีผู้มาเฝ้ากล่าวคำถวายชัยมงคลกึกก้องโกลา,าขนบรรดาคณะดนตรีก็ขับร้องประสานเสียงกันอย่างเอ,อกเริกไปที่น่าเรื่อนรมสมนัตอย่างยิ่งนี่คนดีไปอย่างนี้นะลูกหลานที่รัก ถ้าความดีมีอยู่ที่ไหนไปที่นั่นเขาก็มีคนรักคนดีจริงๆก็คือคนมีความกตัญญูรู้คุณกับท่านต่อท่านที่มีคุณเช่นมีดาละมันดาเป็นต้นครูบาอาจารย์หรือว่าท่านผู้มีพระคุณต่างๆถ้าท่านมีความดีกับเราทรงข้อเราแม้แต่ชี้แนะนำความรู้อย่างใดอย่างหนึ่ง เราก็เคารพท่านสนองคุณท่านในความดีคนประเภทนี้ก็ยังมีเกียรติยศคือเป็นที่รักของมหาชนเช่นเดียวกับพระมหาชนกฉะนั้นขอลูกหลานที่รักทุกคนจงดูตัวอย่างพระมหาชนกเป็นสําคัญต่อไปในเรื่องพระราชาพระมหาชนกทรงประทับบนพระราชาอาณาจภายใต้มหาสเวกชัด ทอดพปะเนตเห็นความเอกรากโกลาหลที่บรรดาประชาชนได้มาสแสดงด้วยความจงรักภักดีต่อพระองค์เช่นนั้นก็ทรงหนละล,ะลึกถึงคราวที่พระองค์ได้พยายามว้ว้ข้ามมหาสมุทรไม่ยอมท้อถอยจนานางมณีเมฆลายแห่งความอุาหาอแหล่งกระา่าได้พาข้าม,มาจนสำเร็จ พความพยายามที่ทํามานั้นจึงเป็นเหตุให้ได้รับผลคือครองราชสมบัตินี้เมื่อทรงระลึกถึงดังนั้นก็ทรงสมปติเ็้็ทรงปีติสมนัตปีติขว่าอิ่มใจสมนัตทรว่าดีใจซาบซ่านทรงเป็นอุทานวาจาด้วยปีติว่าจำไม่ดีในลูกหลานที่รักจะ้ะ นูกหลานที่รกำกลังฟังเรื่องของท่านแล้วก็จำไว้เลยนะว่าพระมหาช่นนกเนี่ยเป็นคนที่มีความเพียรจริงๆมีความกตัญญูรู้คนจริงๆเมื่อท่านเรือแตกในทะเลมองไมเ่เนฝั่งก็ตั้งใจว่าถ้าเรายังไม่ตายเพียงใดขึ้นชื่อว่าเป็นลูกผู้ชายและลูกผู้หญิงก็ตามขึ้นชื่อว่าเราเป็นคน เราจะไม่ยอมจำนนแต่ความแต่ความแต่เพราเราจะไม่ยอมตำจำนนกับการที่ไม่สมหวังเมื่อคิดจะทำอะไรถ้าเป็นทานที่ถูกแล้วต้องทำให้ได้ถึงแม้ว่าตัวจะตายก็ยอมตั้งใจไว้อย่างนี้นะตอนนี้ไปก็ฟังคำเปล่งโอทานใด้ความปีติยินดีว่าลูกผู้ชาย ควรหวังเข้าไว้ไม่ควรเบื่อนหน่ายในการงานจำได้ไหมลูกหลานที่รักคําว่าลูกผู้ชายความจริงน่ะเป็นศัพท์ภาษาที่เขาใช้กันเราต้องคิดว่าขึ้นชื่อว่าเป็นลูกคนหรือว่าเราเป็นลูกมนุษย์ก็ควรจะหวังเข้าไว้ว่าไม่ควรเบื่อนหน่ายในการงาน ขึ้นชื่อว่าการงานทุกอย่างเราจะทําให้มันสําเร็จไปได้ดีตามการเวลาที่กําหนดไว้แลอก่อนเวลาก็ยิ่งดีตามพระบาลีที่องค์สมเด็จพระจินัฏฐ์สก่าว่าอันาคุลาจะกรรมัตาเอตมังครมุตมังขึ้นชื่อว่าการงานถ้าเราปล่อยไม้ข้างค้างท่านกล่าวว่าเปโอโดมมองคล คือเป็นการงานดีเป็นงานการเป็นกา,งานรกางานประเสริฐจะเป็นปันใจจัยให้เกิดผลคือความร่ำรวยและก็ความสุขนี่ฟังเรื่องของท่านต่อไปท่านกล่าวว่าลูกผู้ชายคนหวังเข้าไว้ไม่คนเบื่อนหน่อยในการงานความสำเร็จความปรารถนาสองระยการคือหนึ่งเป็นพระราชาสงความปรารถนาที่ตั้งไว้ ได้ขึ้นบกสมความปรารถนาที่ต่างไวไ้เป็นประการที่สองเพราะเราไม่หมดความหวังได้เห็นไหมลูกหลานที่รักถ้าความเพียรมีอยู่ที่ไหนความสําเร็จมีอยู่ที่นั่นต่อไปทั้งเปลวธทานต่อไปว่าคนมีปัญญาแม้ได้รับทุกข์ก็ไม่ควรสิ่งความหวังเพื่อทําตนให้ได้รับความสุข เป็นความจริงคนส่วนมากเมื่อรับความเมื่อได้รับความทุกข์ก,ขก็ทำแต่สิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์เมื่อรับความสุขยึงทําสิ่งที่เป็นประโยชน์คนเหล่านี้ขาดความสำเนึกสำเน็ในข้อที่ว่าคนมีปัญญาแม้จะได้รับทุกข์ก็ไม่ควรสิ่งความหวังเพื่อตนจะ เพื่อจะทําตนให้รับความสุขจึงต้องตายมีหมายความว่าถ้าเรามีความทุกข์น้าคนมีปัญญาเขาไม่ทอ้อถอยเพราะว่าตามธรรมดาการเกิดมาในโลกนี้มันมีความสุสขกับความทุกข์เป็นของคู่กันความทุกข์คือความปรารถนาที่ตั้งใจไว้มันยังไม่สมหวังถ้าหากว่าความยังไม่สมหวังมีขึ้นเราทอ้อถอย ก็ชื่อว่าเราไม่ใช่ลูกผู้ชายหรือไม่ใช่ลูกคนเมื่อความทุกมีที่ไหนความพยายามต้องมีที่นั่นบากบั่นใน้ถึงที่สุดซึ่งพระพุทธเจา้าทรงตรัสว่าวิริเยณะทุกขมัจเจติมุกคนจะล่วงทุกได้เพราะความเพียรที่พระมหาจะนกว่ายน้ำแม้จะไม่มีความหวังฝั่งก็มองไม่เห็น ในเมื่อพระองค์ไม่ทรงทิ้งความเพียรน,นางมณีนนไม่ขลาเพื่อนาเป็นาปนางเทพธิดาทนไม่ไหวก็จําเป็นจ,จําใจจะต้องช่วยพระองค์เพราะพระองค์เป็นคนดีแม่ลูกหลานที่รักก็เช่นเดียวกันการศึกษาการปฏิบัติความดีจงอย่าท้อถอยถ้าเราทําความผิดบิดามารดาดูว่า หรือว่าลงโทษครูบาอาจารย์ลงโทษจงอย่ากโกรธในทันจงมีความสำนึกว่าเราทำอะไรหนอท่านยังลงโทษเราเมื่อนึกขึ้นมาได้และจงจำไว้ว่าอาการอย่างนี้เป็นความไม่ดีเราจึงถูกลงโทษเราจะไม่ทำมันต่อไปถ้าอารมณ์ใจของเราอยากจะทำอย่างนั้นก็จงตั้งความเพียรไว้อย่างพระมหาชนก ว่าเราจะไม่ยอมทําความผิดอย่างนี้ตลอดต่อไปตลอดชีวิตถึงแม้ว่าใครเขาจะตัดยาากขาดมิตรเราก็ยอมคือไม่ยอมละความดียอมละเพื่อนที่เลวมิตรที่เลวอย่างนั้นเสียให้จไม้ให้ดีนะลูกหลานที่รักความสําเร็จในความปรารถนาจะเกิดกับลูกหลานนี่ฟังคําเปล่งโุทัยของท่านต่อ,ตอไป ให้กล่าวว่าบางอย่างเราไม่เคยคิดเลยแต่ก็ปรากฏขึ้นได้แม้บางอย่างเราเคยคิดไว้แต่ก็ไม่เป็นไปตามความคิดเราไม่เคยคิดว่าเราจะได้ราชสมบัติโดยไม่ต้องรลบแต่ว่าปรากฏว่าเราก็ได้แล้ว เราเคยคิดว่าเราจะจริงราชสมบัติในสวรรณภูมิแต่การก็ไม่ปรากฏให้เป็นเช่นนั้นความจริงพวกก็สมบัติไม่ได้สําเร็จขึ้นได้เพียงความคิดชนิดสร้างวิมานในอากาศจะสําเร็จขึ้นมันได้เพราะอาศัยความเพียจรจึงควรทําความเพียรอย่าเป็นอาศัแติว่าคิดอย่างเดียว ที่ม่ลูกหลานที่รักเป็นอันว่าคนที่มีความกตัญญูรู้คนคนมีปัญญาศึกษามาดีแล้วใช้ปัญญาให้เป็นประโยชน์มีความวิิยาอุสาหะจะสมเร็จผลทุกอย่างคือทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้เราจะคิดแต่เพียงอย่างเดียวนั้นไม่ได้อย่างกับคนที่เขาคิดทรยศต่อบ้านต่อเมือง ความจริงเวลานี้ประเทศไทยเรามีความสุขเรามีอิสรภาพจะกินเมื่อไรจะนอนเมื่อไรจะใช้กางเกงแบบไหนเสื้อแบบไหนแต่งตัวแบบไหนก็ได้แต่ว่ามีคนบางพวกเขาบอกว่าทําอย่างนี้ไม่ดีชวนกันให้ทําลายความดีของความเป็นคนไทยคําว่าคนไทยคือไม่เย็นชา ชวนให้ไปเป็นทาสประกาศว่าการอยู่อย่างนี้ไม่มีความสุขคนนั้นรวยกว่าเราคนนี้มีศักดิ์ศรีมากกว่าเราคนนั้นมีศักดินามมากกว่าเราเราสู้เขาไม่ได้ส่วททาตนให้เสมอกันดีกว่าคือเป็นทาสต,ต่างคนต่างมีฐานะเสมอกันคือเป็นลูกย่างของของรัฐบาลแต่อย่าลืมนะ เมื่อคนที่เขาเป็นรัฐบาลเนี่ยเขารวบทรัพย์สินไปหมดเราทำได้เท่าไรเขาก็าเอาไปหมดเท่านั้นแล้วเขาก็แบ่งให้เรากินเราใช้ตามไม่ไม,ไม่ไม่เป็นไปตามความบาดนาที่เราต้องการดูตัวอย่างนักกีฬาพม่าที่เคยเข้ามาเพื่เข้ามาเรียกว่าเข้ามาในประเทศไทยนักกีฬาไทยของเราไปในพมา่า นักกีฬาพม่าพาไปเที่ยวที่บ้านเขาไม่เคยผู้ตีการเลยเพื่อการปกครองประเทศนั้นขับังคับจะมีอะไรเกินกว่าที่รัฐบาลให้มีไม่ได้เธอมองดูนาฬิกาที่ข้อมือนักกีฬาของเราเธอชอบใจเธออยากเจนได้เธอก็ขุดทอง สร้อยทองคำมีก็ใช้ไม่ได้ทัละตะบายเขาทราบว่ามีเขาก็ขาขยึดเอาไปจึงฝังดินเอาไว้ขุดเอาสร้อยทองคำมาขอแลกนาฬิกาได้แล้วก็ชื่นชมยินดีแต่ว่าผูกไม่ได้เวลาเก็บต้องฝังไม่ใต้ดินนี่ดูทะลุหลานที่รักที่เรียกว่าลัทธิการเมืองอะไรก็ไม่ทราบที่ก็ชวนกันเข้าป่าเข้าดงเวลานี้นะี่ย คิดว่ามันเป็นของดีความจริงมันเป็นความเลวชัดๆฉะนั้นขอลูกหลานทุกคนจงอย่าเชื่อคําชักชวนเขาเวลาที่ลูกหลานสบายดีแล้วจะกินอะไรก็ได้พ่อแม่ก็ตามใจแต่วางครั้งท่านไม่มีให้บ้างก็ไม่เป็นไรอย่าโกรธท่าน จะแต่งตัวแบบไหนก็ได้จะมีอะไรจะมีสร้อยก็ใส่ได้มีนาฬิกาก็สวมได้มีแหวนก็สวมได้แต่งตัวเสียอะไรก็ได้ทุกอย่างถ้าเราเป็นอย่างพ่อมาเป็นอย่างเราอย่างขมรนเราจะทําอย่างนี้ไม่ได้เลยเราจะกินตามที่เขาให้กินเราอยากกินเผ็ดก็ให้กินเค็มเราก็ไม่ได้กินเผ็ดส่งความปรารถนา อยากจะกิกนขนมเขามีกะปิมาให้แล้วก็ต้องกินกะปิแทนขนมมันจะดีอะไรจงช่วยกันรักษาความเป็นไทยไว้ครยก็ไม่ช่วยชวนให้ทาลายความอิสระภาพบอกว่าปริวัติเปลี่ยนแปลงกันสมัยดีกว่าอย่างนี้ลูกหลานจะเชื่อเขานะจ๊ะถ้าเชื่อเขาลูกหลานจะเป็นอย่างนักกีฬาพมา่ามีสร้อยกระสุนไม่ได้ต้องฝังไว้เกรงว่ารัฐบาลจะยึดไป มีนาฬิการแรกก็ะสอยก้กสมไม่ได้เอาไว้ชื่นชมเวลาที่คนเขาไม่เห็นเอามาดูแล้วก็ต้องเก็บอย่างพวกเราเวลานี้เราจะแต่งตัวแบบไหนก็ได้แบบสบายอย่าจะดูหนังดูละครก็ดูได้จะทำอะไรก็นได้จะกินเปรี้ยวกินเค็มกินขนมกินแกงกินก,ก,ก,กับยังไงก็นได้อย่างนี้สบายกว่าขอลูกหลานที่รักจงอย่าเชื่อเขา รักษาความอิสรภาพของเราไว้ฟังเรื่องราวของท่านต่อไปพระราชามาหาชนกทรงตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรมคำว่าทศพิธราชธรรมก็เป็นพระราชาอย่างดีมีน้ำประทายดีอบอ้อมอารีแก่ประสบนิกรอย่างพระมเจ้าแผดินงของเราองค์ปัจจุบันกราชการที่เก้า นี่ห่วงใหญ่บัญญาเป็นประสงค์ีก่อนชาวไทยอยู่เป็นปกตินี่เมื่อได้ขึ้นครองราชให้ได้รับความร่มเย็นเป็นสุขตลอดด้วยกันทุกคนทรงอุปถัมภ์พระบาเจกพระพุทธเจ้าทั้งหลายด้วยศรัทธาอันแหล่งกล้าคําว่าพระบาเจกพระพุทธเจ้านี้เป็นพระพุทธเจ้าประเภทหนึ่งแต่ว่ากลัได้คราวละหลายหลายอง์ ไม่เหมือนสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสําหรับพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ตัดเข้มาแล้วได้องค์เดียวจะมีสอนไม่ได้แต่ก็สอนคนให้ไปสวรรค์ปณิพันธ์นได้สำหรับพระปเจกพระพุทธเจ้าทรงตัดขึ้ามาแล้วไม่สอนคนไปสวรรค์ปณิพันธ์สอนให้ทําบุญธรรมดาธรรมดานี่มีลักษณะาการต่างกันอยู่ตรงนี้จึงเรียกว่าปเจกพระพุทธเจ้า ซึ่งแปลว่าเป็นพระทธเจ้าตัสขึ้นมาบรรลุเฉพาะตนไม่สามารถจะสอนคนอื่นให้บรรุุดได้เพรนนั้นว่าเขาเล่าเรื่องต่อไปขั้นการล่วงมาพรรนาศิวลีเมหสีก็ทรงประสูตรพระเจโอรถองค์หนึ่งพระชนกชนน,นีคือพระมหาชนกและพรรนาศิวลีพ่อพระชนกก็คือพ่อนะจ๊ะ พระชนนีก็คือแม่ในขนานบรรน,นามคือตั้งชื่อว่าทีขาวกุมารเมื่อทีขาวกุมารเจริญวัยวิดามันดาทรงสถาบันาตำแหน่งให้เป็นมหาอุปราชตำแหน่งมหาอุปราชนี้ก็คพือเป็นรัชทายาท่างสมเด็จพระมหัพรมโอรสา,าธิราชอย่างนั้นแหละอย่างนี้สมัยก่อนเขาเรียกกันว่ามหาอุปราช ในวันหนึ่งพระมาหาชนกทรงสเสน็จประาพาสพระราชุทยานในทอดพระเนตรเห็นมะม่วงสองต้นคือต้นหนึ่งหักใบร่วงโกรนอีกต้นหนึ่งมีใบแน่นหนาสีเขียวเจาอ,อุ่มร่มเย็นราบเพินยังที่ทรงตรัสถามอามาที่ตามพระเนตรมาว่า ทำไมมะม่วงสองต้นนี่มันจึงไม่จึงไม่เหมือนกันทำไมถึงเป็นอย่างนั้นต้นหนึ่งกิ่งหักใบร่วงต้นหนึ่งเขี้ยวช่อมพุ่มสวยัยใบสะพรั่งหน้านั่งเล่นนอนเล่นถ้ามาที่ติดตามมายังกลา่าวทนว่าขอดีชะต้นหนึ่งมีผลดกแล้วก็มีรสหวานน่ารับประทานมาก ฉะนั้นคนหนึ่งหลายต่างพากันมาสอยบ้างคว้างบ้างหักบ้างเพื่อจะอผลไปรับประทานจึงมีใบโลลนเกี่ยหักเช่นนั้นสำหรับอีต้นหนึ่งไม่มีผลไม่มีใครไปทำลายจึงมีใบหนาเทือกอยู่เช่นนั้นพระเจ้าค่ะเมื่อพระมหาชนกเลยทรงสนดับดังนั้นก็ทรงสลดประทยัย ได้ความคิดกันมาว่าต้นมะม่วงที่มีผลอร่อยมักจะถูกหักทำลายเช่นมะม่วงต้นนั้นส่วนต้นมะม่วงที่ไม่มีผลก็มีใบหนาทึบสะพรั่งอยู่ทรงคิดต่อไปว่าราจะสมบัติเปรียบเหมือนต้นมะม่วงที่มีผลอาจจะถูกทำลายแค่วันใดวันหนึ่งก็ได้ แม้ยังไม่ถูกทำลายก็ทำให้เกิดกังวลเฝ้าแหนรักษาภัยเกิดแต่แก่ผู้มีความกังวลหมายความว่าภัยคือความไม่เป็นสุขบุคคลใดมีความกังวลบนุตรบุคคลนั้นก็มีภัยคือไม่มีความสุขมรนับ,นบาชาในอาการเท่บทเปรียบเหมือนกับต้นเหมือนกับต้นไม้และต้นมะม่วงที่ไม่มีผล ไม่ทําให้เกิดกังวลเพราะภัยย่อมไม่มีแก่ผู้ที่ไม่มีกังวลน,นี่พระมหาจานกตอนนี้คิดจะบวชแล้วเห็นโทษแห่งการมีสมบัติมากแต่การมีสมบัติไม่มากก็เป็นของดียิ่งนีคิดต่อว่าเราจะไม่ยอมทําตนเหมือนต้นมะม่วงที่มีผลเราจะทําตนให้เหมือนต้นมะม่วงที่ไม่มีผล เราจะสละราชาสมบัติออกบรรพชาแน่นอนเมื่อทรงมั่นพระทัยเช่นนั้นจึงทรงสเสด็จกลับพระราชวังรับสั่งประชุมเสนาบดีและจึงตัดว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเราขอมอบราชการทุกอย่างให้แก่อุปราชราชโอรสของเราดูแลแทน เราจะอยู่อย่างสงบห้ามผู้คนเข้าไปรบกวนเรานอกจากพนักงานเชิญเครื่องหมายความคนนำอาหารเชิญเครื่องนี่นะเครื่องได้แก่อาหารกับพนักงานถวายน้ำบ้วนพระโอดคือน้ำกินน้ำล้างปากเท่านั้นรักสั่งและพระองค์ก็ทรงเสดเข้าสู่ประสดิ์ ทรงเจริญสมณธรรมคือทรงเจริญกรรมฐานอยู่แต่พระองค์เดียวเมื่อเวลาการผ่านไปหลายๆวันเข้ามรดามาชนไม่เห็นพระราชาของตนเสด็จออกตรวจราชกิจตามปกติท่านไปเรื่อยๆอย่างกับพระบาทสมเด็จเจ้าหัวรอันที่เก้าของเราทรงเสด็จไปเยี่ยมที่นอนทรงเสด็จไปเยี่ยมที่นี่ แต่ตอนนี้พระมาหาชนกไม่ส,สันิท็ทรงเจริญพระกรรมฐานเส่แล้วยิ่งประชุมกันที่หน้าพระลานหลวงพูดกันว่าพากันพูดว่าพระราชาของเราไม่เหมือนก่อนเช่นแล้วไม่เห็นเสด็จออกตรวจราชการงานเมืองไม่เห็นเสด็จออกทอดพระเนตรการพ่อนลำขับร้องไม่เห็นเสด็จประพาสพระราชอุทิยาน พระองค์ทเป็นเหมือนคนไข้ประทับนิ่งเฉยอยู่ในประสาทเช่นั้นเลยเเขาถามกันนะไมเวลาเลยสองนาทีนาทีนาทีาทครึง่งเขกล่าวแต่ว่าพระราชาฟาหาชนกทรงมั่นพระทยแน่วแน่ในวิเวกคือคําว่าวิเวกนี่แปลว่าสงาัดยังนี้ทรงสละกามกิเลสหรือไม่ยุ่งกับลูกกับเมียทั้งหมด ส่งรละลึกถึงเดีว่าทรงระลึกถึงแต่เหล่าพระประเจกับพระเถเจา้าทรงคอยหาโอกาสที่จะเสด็จไปที่อยู่ของพระประเจกับพระเถเจา้าทรงเปพูดท่านทรงเสียน,นเป็นปกติทรงเห็นพระราชนิเวศเหมือนกับขมนรกเพื่อว่าเห็นพระราชวังอ่ะมันยุ่งไปหมดกายงานต่างๆมันก็ยุ่ง เรื่องของตัวไม่เคยได้ยุง่งยุ่งแต่เรื่องของชาวบ้านชาวเมืองห่วงคนนั้นห่วงคนนี้เหมือนกับขุมนรกทรงมุ่งพระไทยอยากจะออกบทให้จะออกไปให้พ้นจากขุมนรกจึงทรงดำริว่าเมื่อไรหนอเราจะได้ออกจากวิถีลานนครซึ่งมีสมบัติมหาศาลมีความเจริญูนเรือง มีบระษาทราชมนเทีงงดงามสะพรั่งไปด้วยพระบรมบงวงศานุวงศ์และล้วนจะมีความเจริญในด้านต่างๆอีกมากมายแต่เป็นปัจจัยของความทุกข์บรรดาลูกหลานที่รักและบรรด่าแทนพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังน่าเสีดายวันนี้เวลาหมดเสร็จแล้วก็ต้องจากกันฉะนั้นขอลาก่อน ขอความสุขสวัสิ์พิพนะัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลแล้วและขอทุกคนจงเจริญไปด้วยจ,จตรุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการมีอายุวันนาสุขาพระและปฏิพานหากทุกท่านมีคว,มนนความประสงค์สิ่งใดก็ค่อยได้สิ่งนั้นสงความปรารถนาจนทุกประการสวัสดี